สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่ง ยมเมืองประชา
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど。
กับช่องทีวีมาตรฐานสู่ความนิยม เป็นช่อง YouTube ที่รวบรวมในเรื่องของหมากรุก ไม่ว่าจะเป็นหมากเด็ดแต้มเซียน ทัวร์นาเมนต์รายการสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นรอบชิงชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศ หรือแม้แต่หมากกล มาไว้ที่ช่อง YouTube ช่องนี้ช่องเดียว เพื่อให้ครบทุกมิติในเรื่องของหมากรุก สำหรับวันนี้เองช่องทีวีมาตรฐานก็จะนำเสนอรูปไล่ปลายกระดาน เป็นลักษณะของเรือเบี้ยผูกนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ ห้า แบบด้วยกัน จากรูปที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ หมากขาวจะเป็นฝ่ายหนี ในขณะที่หมากดำจะเหลือเรือและเบี้ยผูกไล่นะครับ เรามาดูรูปแบบที่หนึ่งว่าจะสามารถไล่จนได้หรือเปล่า สำหรับเรือเบี้ยผูกเองนะครับ หมากขาวเองแหมต้องพยายามที่จะต้องต่อเรือทิ้งให้ได้นะครับ ถึงจะเสมอ แต่หมากดำเองต้องพยายามหลบเรือ แล้วก็นำเม็ดมาตีลุก พยายามไล่ให้เข้ามุมต้อน แล้วก็เข้ารูป ในเรื่องของแต้มจนให้ได้นะครับ สำหรับเรือเบี้ยผูกนะครับ หากเรามาตั้งหมากปลายกระดานแล้ว จะมีผลบวกของหมากดำถึง ห้าจุดเจ็ด ทีเดียว ในขณะที่ถ้าหากหมากดำเหลือเรือเบี้ยเทียมนะครับ ก็จะเป็นบวกเพียง หนึ่งจุดเจ็ด แหมต่างกันถึง สี่ เท่าทีเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้สรุปได้ว่า หากรูปไล่ปลายกระดาน หมากเราเหลือเรือเบี้ยผูกนะครับ โอกาสชนะก็มีสูงทีเดียวนะครับ ในขณะที่เรือเบี้ยเทียมแหมโอกาสเสมอสูงทีเดียวนะครับ จากรูปนี้แหมจะเข้ารูปจนแล้วนะครับ ในจังหวะนี้แหมลุก ปิดลุกด้วยนะครับ บังคับให้ต้องเอาเรือขาวตัดเม็ดดำนั่นเอง สุดท้ายก็นับ สิบหก แต้มนี้ก็จะไม่รอดนะครับ รูปแบบที่หนึ่งจนไปแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูรูปแบบที่สอง เรือเบี้ยผูกนะครับ ลักษณะก็จะต่างคลองกัน แล้วก็ต่างมุมกัน หมากขาวเป็นหมากเดินก่อนนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าหมากเราเป็นหมากฝ่ายดำ เราพยายามต้อนขุนขาวให้เข้ามุมที่ตรงกับเม็ดทั้งสองตัว โอกาสจนก็จะง่ายทีเดียว ในขณะที่เราต้อนไปขุนขาวหนีไป มุมที่ไม่ตรงกับเม็ดทั้งสองตัว โอกาสจนที่มุมดังกล่าวจะไม่มี แต่ว่าจะเป็นการจนกลางๆ ใกล้ๆจะเข้ามุมต่างหากนะครับ สังเกตดู สำหรับ เอ ไอ ที่เทสขึ้นมานะครับ หลายรูปแบบ ในเรื่องของเรือเบี้ยผูกนะครับ การไล่ปลายกระดานของ เอ ไอ แหม ปกติเทสอยู่ก็จะออกมาเสมอซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็ยังมีโอกาสแพ้ตามที่เห็นอยู่ก็เลยคัดรูปแบบที่ติดตำแหน่งแพ้มาให้พวกเราได้ชมกันถึง ห้า แบบ ในลักษณะที่เห็นอยู่นี่ครับ ทิศทางนี้เรือดำสามารถคั่วได้สองทิศทางคลองเรือขาวไม่สามารถออกได้นะครับสุดท้ายต้องไปตัดกับเม็ดอยู่ดีนะครับ รูปนี้ก็จน ไปตามสภาพ รูปแบบที่สองก็จนนะครับ ต่อไปเรามาดูรูปแบบที่สามนะครับก็เป็นการเปลี่ยนตำแหน่งขุนขาว ว่าจะออกมาทรงไหนนะครับ ทีนี้เปลี่ยนคลอง จากขุนขาวนะครับมาตกมาที่คลองหนึ่งไหม เรือดำกั้นคลองสองอยู่นะครับผลจะเป็นอย่างไร ลักษณะแบบนี้หากพวกเราเป็นผู้เล่นหมากฝ่ายขาวถ้าเราไม่สามารถต่อเรือได้ผู้เล่นเล่นเป็นในตำแหน่งเข้าจังหวะติดล็อกนะครับโอกาสแพ้ยังมีอยู่เพราะฉะนั้น พวกเรา เอฟ ซี ที่ได้เห็นแต้มรูปไล่ในแบบ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับแบบที่สามสามารถจดจำแต้มไปเล่นได้ในลักษณะว่าการเดินขุนและเดินเรือจะต้องจัดด้วยนะครับต้องประสานงานกันแบบลงตัวทีเดียวเราดูตำแหน่งเรือดำนะครับเป็นการทำจังหวะทีเดิน นะครับ เพื่อแย่งจังหวะทำทีแม่เพื่อมาตีลุกนั่นเอง รูปแบบนี้แม่เมื่อเข้ารูปนี้แล้วนะครับขุนสามารถมุดเข้ามาในได้ โอกาสจนก็จะมีสูงทีเดียวนะครับขั้วสองทิศทางสุดท้ายก็ต้องเอาเม็ด นะครับ มาตัด เอาเรือมาตัดเม็ดทิ้งออกไปนะครับสุดท้ายก็จนอยู่ดี นี่คือรูปแบบที่สามจนนะครับ ต่อไปเป็นรูปแบบที่สี่ก็จะมีมุมมองที่แตกต่างจากเดิมที่เราไล่อยู่ทั้งสามรูปนะครับมาดูรูปที่สี่ว่าทรงจะเป็นอย่างไร ต้องบอกได้เลยหากเราเป็นหมากฝ่ายดำนะครับการทำทีขุนลักษณะมาแตะกินเรือแหมจังหวะเรือหนีออกจะทำให้เรา ขุนจะคล่องขึ้นนะครับขึ้นไปแล้วก็เข้าไปมุดอยู่ ที่ระหว่างเม็ดสองตัวเพื่อป้องขุนแหมทำให้ ขุนขาวนั้นแคบขึ้นมาทีเดียว ในจังหวะที่เดินถ้าเกิดว่าเรือขาวพยายามมาตีลุกแหมก็สามารถหลบ เข้ามาในนะครับแล้วก็แกว่งเม็ดไปมาแล้วก็นำเรือตีลุกขุนขาวแหมจังหวะได้จังหวะทีเดินตลอดแล้วก็ขุนขาวมุดเข้าไปแต้มนี้เองนะครับ เราเห็นไหมครับว่าเบียดลงไปด้านล่างเลยนะครับ ติดรูปจนอยู่ดีนะครับสุดท้ายก็ต้อง ยอมนะครับแหมมาตัดกิน ให้เม็ดกินนั่นเองแหม นี่ก็เป็นรูปแบบที่สี่นะครับจนอย่างสวยงาม จนตรง เม็ดตรงมุมด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูรูปแบบที่ห้าซึ่งเป็นรูปแบบสุดท้ายที่คัดมาให้พวกเราได้ชมกันนะครับ ถือว่ามีประโยชน์ทีเดียวนะครับสำหรับคลิปการไล่รูปปลายกระดานเรือเบี้ยผูกนะครับ หลังจากนี้ไปถ้าเราได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับ เอฟ ซี ทางช่องทีวีมาตรฐานก็มั่นใจว่าถ้าหากเราได้ไล่ปลายกระดานเป็นเรือเบี้ยผูกนะครับ ความคิดเราก็มุมมองแหมก็เพิ่มขึ้นมาเยอะทีเดียวทำให้เราได้ความรู้ในเรื่องของรูปไล่ จังหวะทีเดินของเรือนะครับ จังหวะตีลูกขุน เมื่อขุนเซแล้วนะครับแหมการใช้ขุนดำเบียดกินเรือทำจังหวะเพื่อให้ตัวเองมุดเข้ามาใกล้ในตำแหน่งเม็ด ก็ทำให้แต้มแหมค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นในเรื่องของการทำให้ขุนขาวจนแหมสุดท้ายต้องมาตัดเม็ดอยู่ดีนะครับ เมื่อตัดเม็ดการนับสิบหกก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแหมเหลือเฟือนะครับ การนับสิบหกไม่ว่ามุมไหนก็แล้วแต่ จนทุกรูปนะครับ สำหรับรูปไล่ปลายกระดานเรือเบี้ยผูก ก็ถือว่า มีประโยชน์สำหรับพวกเรานะครับ รูปนี้สรุปโดยรวม นะครับ มีโอกาสไล่จนได้มากกว่าเรือเบี้ยเทียม ทั้งหมดก็เป็น ห้า รูปแบบนะครับ ที่เกมสามารถจนได้ในเรื่องของเรือเบี้ยผูก ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี สำหรับวันนี้ทางช่องทีวีมาตรฐานสู่ความนิยมต้องลาพวกเราไปก่อน แล้วก็ติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าจะนำเสนอรูปไล่ปลายกระดานรูปแบบไหนไหม ชอบก็ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ชอบก็กดแชร์กัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけ。